สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำพาทุกท่านครับมาเที่ยวที่วังนาคินคำชะโนดนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ บรรยากาศมาฝากทุกท่านครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 1 มีนาคม พศ 2567 นะครับ ก่อนจะเที่ยวชมนะครับที่คำชะโนดนะครับ ก็จะมีจุด รับบัตรนะครับ มีป้ายกำกับนะครับ สำหรับท่านผู้มาเยือนนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมานะครับ มารับบัตรได้เลยนะครับ บัตรฟรีนะครับผม อันนี้ตัวอย่างนะครับ
ไหลมาเทมา
ครับทางเข้าเลยนะครับ
ไว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สมหวังตามความมุ่งมั่นปรารถนาบูชาบายศรีพญานาคสามสี
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ ก็จะมีบายศรีนะครับจำหน่ายนะครับ ด้านหน้าทางเข้านะครับ หรือว่าระหว่างทางก็มีจำหน่ายด้วยนะครับ ก่อนจะถึงคำชะโนดนะครับ มีหลากหลายราคาให้เลือกนะครับ บายศรีแล้วนะครับเราก็จะ
เกาะคำชะโนดได้จัดทำเครื่องสักการะบูชาเครื่องไหว้ไว้บริการท่านตรงนี้แล้วครับเชิญเลือกตามกำลังศรัทธาของท่านได้เลยครับ
เข้าไปไหว้สักการะนะครับ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ ภายในบริเวณ
และท่านมาบูชาเครื่องสักการะบูชาเครื่องไหว้ที่จุดนี้เสมือนกับท่านได้ช่วยเหลือค่า
วังนาคิมหรือว่าคำชะโนดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ก็จะ บัตรเข้าชมนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ตรงนี้
ดอกไม้พวงมาลัย
ใส่กล่องเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศภายในนะครับ พาทุกท่านเดินชมนะครับ ไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ มาวันนี้ไม่แออัดเกินไปนะครับ ครับบรรยากาศโดยรวมครับ ร่มรื่นดีนะครับ มาถึงนะครับก็ เป็นจุด ไหว้สักการะนะครับ มากันไม่ขาดสายนะครับที่นี่ มากี่ครั้งก็ไม่เบื่อครับที่นี่ บรรยากาศร่มรื่นครับผม อากาศเย็นเลยนะครับ
ถ่ายได้แต่ลงไม่ได้
น่าเอ็นดูค่ะ
ท่านที่ลงมาใหม่ครับท่านก็ถ่ายรูปรอเลยครับตรงนี้ จะมีบรรยากาศให้ท่านถ่ายรูปได้เลยนะครับสำหรับท่านที่มา การเงิน ธุรกิจ อาชีพ โชคลาภวาสนา ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ขอให้โชคดีมีความสุข ขอให้สำเร็จตามที่ลูกหลาน ตั้งจิตอธิษฐาน สำเร็จณโอกาสบัดนี้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
ท่านที่ไหว้ขอพร ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดิน ชมบริเวณรอบๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นต้นมะเดื่อยักษ์นะครับผม บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบดีนะครับ ครับหลังจากที่เราไปชมต้นเดื่อยักษ์นะครับ เราก็จะเดิน ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับผม ครับ บรรยากาศเหมือนป่า ดิบชื้นเลยนะครับ ร่มรื่นดีนะครับมีต้นเฟิร์น ครับ พืชพันธุ์ต่างๆครับบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ อีกจุดนะครับ จุดสำคัญนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตรงนี้น้ำไม่เคยแห้งนะครับ นี่คือบรรยากาศความสวยงามที่คำชะโนดนะครับ มาฝากทุกท่านวันนี้นะครับ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตเลยนะครับ ที่คุณไม่ควรพลาดนะครับ